คุณผู้ชมคะ เอ็น บี ที มีมาบอกในวันนี้จริงๆแล้วเป็นปกติในรายการของเราถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเราก็จะมีข้อมูลต่างๆมาให้คุณผู้ชมอยู่แล้วทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการใช้ชีวิตแต่ครั้งนี้บอกว่าต้องขยับเข้ามาใกล้ๆสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะรักสัตว์แล้วก็ดูแลน้องหมาน้องแมวของเราเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปิดศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยง Pet Wellness Center CMU วันนี้เราจะได้มาพูดคุยถึงรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะต้อนรับหนึ่งท่านค่ะศาสตราจารย์ดรนายสัตวแพทย์กรกฎงานวงพาณิชย์ค่ะคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีมากๆนะคะที่คุณหมอสละเวลามาพูดคุยกันหลายๆคนบอกว่ารอติดตามตั้งแต่ที่รู้ข่าวว่าเตรียมเปิดศูนย์นะคะตั้งแต่ตอนที่เตรียมเปิดมาถึงวันเปิดศูนย์หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยแหละจะได้ไปใช้บริการบ้างแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเขาเปิดให้บริการยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะได้มาพูดคุยรายละเอียดกันด้วยนะคะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอบรรยากาศของวันที่
ครับผมยินดีแล้วกันครับ ครับผม ครับ ครับ
ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะวันเปิดศูนย์
ใช่ใช่ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศก็ดีครับ เพราะว่าในวันวันที่เปิดศูนย์เนี่ยตอนแรกเราได้ยินพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
สุดท้ายก็โชคดีที่ฝนฝนไม่ตกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็มีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราได้รับเกียรติจากคณบดีจากคณะสัตวแพทย์ทั่วประเทศนะครับมา
อืมอืม
มาเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับในวันเปิดไม่ว่าจะเป็นการการเปิดหรือการให้บริการฉีดวัคซีนฟรีสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการครับผม
ค่ะ อ๋อเนี่ยนะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในวันนั้นวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม พฤษภาคมโอ้มีผู้ที่ไปร่วมงานกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะจุดตรงนี้นี่อยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะคะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับผมก็จริงๆถ้าเกิดทุกท่านน่าจะรู้จักมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิทยาเขตแม่เหียหรือว่าตรงตรงศูนย์ฝึกอบรมการเกษตรใช่ครับผมตอนนี้ที่มีป้ายใหม่ๆสีขาวนะครับก็ถ้าเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับก็จะเห็นตึก
อ๋อ แถวคันคลองเนาะถ้าพูดถึง ค่ะ
อาคาร Pet Wellness เลยเพราะว่าเราเรียกว่าเป็นอาคารแรกเลยดีกว่าแล้วก็จะเห็นเป็นเป็นสง่าเพราะว่าไม่มีอาคารอยู่รอบด้านนะครับแล้วก็เป็นที่โล่งๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาขับเข้าไปอาจจะดูเหมือนอาคารไม่เปิดแต่ตอนนี้จริงๆเปิดแล้วนะครับก็ก็เปิดให้บริการแล้ว
ค่ะ อืมนะคะนี่เลยนะคุณผู้ชมเข้าไปจะอยู่ด้านขวามือ
ครับ ใช่ครับผม เห็นแน่นอนเลยครับผม
นะคะถ้าใครที่ขับเข้าไปแล้วไม่เห็น ไปตรวจสายตา
<laughs> <laughs> ครับ
<laughs> คือถ้าไม่เห็นเนี่ยตีเลยนะคะ
<laughs> ฮะฮะฮะเห็นแน่นอนเห็นแน่นอนครับ
คือเห็นอยู่แล้วแน่ๆ นะคะ นอกจากจะไม่สังเกตแล้วก็คือจะไม่แบบมองซ้ายมองขวาเลยอะ
ผมว่าไม่สังเกตก็ต้องเห็นนะครับใช่ครับ
ก็ต้องเห็นเนาะ
ต้องเห็นแน่นอนครับผม
อันนี้คือเป็นบริเวณด้านในศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋อตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว
อันนี้ก็จะมีบูธกิจกรรมใช่ครับผม
ค่ะ นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศในในวันนั้นในวันที่เปิดศูนย์นะคะ
ครับ
อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง ให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าที่มาหรือว่าแนวความคิดก่อนที่
ครับ
เอ๊ะ จริงๆเราก็มีเป็นคณะสัตวแพทย์อยู่แล้ว มีโรงพยาบาลอยู่แล้วแล้วการเปิดศูนย์ขึ้นมาเนี่ยมันมันเริ่มต้นมาได้ยังไงค่ะ
อ่า ใช่ครับ อืม โอเคได้ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สอดคล้องกับเอ่อตอนนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็มีนโยบายเรื่องของ
ค่ะ
wellness นะครับซึ่งจริงๆก็การที่เราพูดถึง wellness เนี่ยอาจจะไม่ได้มองแค่ของมนุษย์อย่างเดียว
ค่ะ
ในส่วนของคณะเราซึ่งดูแลทางด้านเอ่อบริการสุขภาพสัตว์เนี่ยเราก็มองเรื่องของ
อืม
wellness ที่เป็นทางด้านสัตว์เลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอ่อมันมีศาสตร์ที่เราเรียกว่า preventive medicine ก็คือเอ่อการป้องกันโรคนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีการให้บริการเรื่องของการป้องกันโรคอยู่แล้วในคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ทั่วไปนะครับแต่ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับว่าการให้บริการด้าน
ค่ะ
preventive medicine ซึ่งปกติมันจะต้องทำกับสุนัขแล้วก็แมวที่เป็นสัตว์ปกติไม่ได้สัตว์ป่วย
อืม
แต่มันจะเป็นการให้บริการที่อยู่รวมกันในโรงพยาบาลสัตว์
ค่ะ อื
อยู่รวมกันในคลินิกเอกชน
ม
ซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราพาน้องหมาน้องแมวที่สุขภาพดีไปฉีดวัคซีนไปดูแลป้องกันโรคในโปรแกรมต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่เราจะไปเจอกับสุนัขป่วยหรือว่าแมวป่วยน้องหมาน้องแมวป่วยเนี่ยก็มีแน่นอน
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหม ถ้าเราสามารถที่จะสร้างศูนย์นะครับ หรือทำขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะให้บริการสำหรับสุนัข
ค่ะ
แล้วก็แมวที่เป็นสุขภาพดี
คือเขาไม่ป่วย
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการเนี่ย
อืม
ข้อดีก็คือว่าเราจะได้มั่นใจได้เลยว่า เอ๊ะ น้องหมา น้องแมวที่เจอกันใน ใน ในสถานพยาบาลแห่งเนี้ย
ค่ะ
หรือใน ใน wellness เนี้ยไม่ใช่หมาแมวป่วย
อ๋อ
นะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เราเรียกว่าเราก็จะเป็นการดูแลอย่างครบถ้วนอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็มองอีกมุมนึงก็คือเป็นการลดโอกาสในการเฉดเชื้อหรือแพร่เชื้อซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็เลย เอ่อ วางแผนที่เราจะเปิด Wellness Center ขึ้นมาครับผม
อืม ค่ะ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มจุดประกายวันที่เราเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
วันนั้นจนถึงวัน ยี่สิบสาม พฤษภาคมเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะคุณหมอ
ครับ ปีหนึ่งครับ
หนึ่งปีเนาะ
ครับผม ก็เป็นพอดีเราพอเรามีโครงการขึ้นมาแล้วเราก็นำเสนอกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีนโยบายในการสนับสนุนเรื่องของการสร้าง Wellness Center มหาวิทยาลัยก็อำนวยความสะดวกเราก็เราก็เลยได้รีบดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีอันหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างตึกใหม่
อืม
เรา เอ่อเป็นการเขาเรียกว่าการ renovate อาคารเก่าของเราขึ้นมาครับ
ค่ะ
มันก็เลย process ได้ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ มีทั้งสถานที่และมีทั้งพื้นที่ให้อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยทำเบ็ดเสร็จได้ในหนึ่งปี
ใช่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  ใช่ครับผม
ไม่งั้นก็อาจจะนานกว่านี้ถ้าต้องหาพื้นที่
อ่าแน่นอน <laughs> ถ้าต้องใช่
ถ้าต้องสร้างอาคารขึ้นมาอีกนะคะเหมือนที่อาจารย์
ใช่ใช่ครับผมใช่
อ่า เหมือนที่คุณหมอได้ได้เล่าให้เราได้ฟัง ก็เหมือนเป็นสัตว์ที่สุขภาพดีมาเจอกัน
ใช่
ถ้าเปรียบเหมือนเหมือนเราเวลาเราไป
ใช่
สถานที่แบบฟิตเนสออกกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่หรือว่าอย่างอย่างอย่างตัวเราเองอย่างอย่างผมเองก็มีมีลูกเนี่ยเวลาเราพาลูกไปฉีดวัคซีนเราก็จะเลือกไปฉีดวัคซีนที่ศูนย์
สถานดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยก็เป็นแบบ ค่ะ
wellness ของเด็ก
อืม
ซึ่งเรามั่นใจว่าเวลาเราพาลูกไปเนี่ยคือเด็กๆที่มาอยู่ด้วยกันในนั้นคือเด็กสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลดความเสี่ยงลดโอกาสนะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราก็มาคิดว่าเอ้ยเราต้องทำในสัตว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพอหลายๆคนรู้ว่ามีศูนย์แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆคนก็บอกว่ามันดีจริงๆเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นบางคนบอกว่าพาน้องแมวไปฉีดวัคซีนแล้วก็ติดกลับมาก็ป่วยไม่สบายแบบเนี้ยมันมันมันก็เกิดขึ้นแล้วเหมือนกันแต่ตรงนี้ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการคัดกรองอะไรตางๆได้นะคะตอนนี้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราเห็นว่าเราเปิดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเองก็ถามเข้ามาว่าแล้วให้บริการอะไรบ้าง
อะไรอ่า ใช่ค่รับ เรียบร้อย ครับ
ที่ศูนย์เวลเนสแห่งนี้นะคะ
ครับผมก็ในส่วนของการให้บริการก็เราจะให้บริการค่อนจะครอบคลุมในเรื่องของการป้องกันโรคก็ที่เราหลักๆเรารู้กันดีก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับอันที่สองก็เรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็การวางเขาเรียกว่าโปรแกรมการถ่ายพยาธิหรือว่าป้องกันควบคุมพยาธิภายนอกภายในนะครับอันนั้นก็จะเป็นหลักๆที่เราทำนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการฝังไมโครชิปการออกใบรับรองสุขภาพนะครับก็อันนี้ก็คืองานหลักของเราที่เราเราดูแลนะครับในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ อืม
Wellness Center
ค่ะเดี๋ยวจะมีกราฟิกนะคะขออนุญาตขึ้นมาจะได้เห็นชัดเจนว่า
ได้ครับครับ
ว่าในศูนย์แห่งนี้เนี่ยนะคะมีการให้บริการอะไรใดๆบ้างจะพิเศษอยู่แล้วนี่
ครับผม
แยกจากสัตว์ป่วย
ใช่ครับอันนี้ก็เรามองว่าเป็นจุดที่สำคัญก็คืออย่างที่เรียนตอนแรกว่าเราให้บริการเฉพาะหมาแมวที่มีสุขภาพดีฉะนั้นเราเลยมั่นใจว่าในที่ที่ที่สถานพยาบาลแห่งนี้จะไม่มีหมาแมวป่วยเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
คุณหมอพูดถึงหมาแมวแสดงว่าเฉพาะแค่หมาแมวเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับในส่วนของนี้ Wellness เราจะดูแลเฉพาะส่วนของหมาแมวเท่านั้นนะครับใช่ครับ
อ๋อ เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ยัง
ยัง <laughs> เดี๋ยวรอรอรอ
มีอนาคตจะ
รออนาคตก็จะมีโรงพยาบาลแห่งใหม่ที่เรียกว่าศูนย์โนเวลนะครับซึ่งจะอยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นอาคารสี่ชั้นขนาดใหญ่
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นกำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับคิดว่า
ค่ะ
ถ้าไม่เลยอะไรก็น่าจะ operate ได้ภายในต้นปีหน้าอันนั้นก็จะเป็นอีกศูนย์หนึ่ง
ค่ะทุกอย่างเร็วไปหมดเลยเอื้ออำนวย
ครับ
<laughs> นะคะตอนแรกนึกว่าจะขยายจากศูนย์เวลเนสนี้ที่จะบริการกับสัตว์ประเภทอื่นๆเปล่าเลยมีเพิ่มขึ้นมาอีกอีกอาคารหนึ่งเลยค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ใหญ่กว่าเดิมนะตรงนี้เราให้บริการน้องหมาน้องแมวก่อน
ครับผม ใช่ ก็ใช่ครับ
นะคะดูต่ออีกอีกสักนิดนึงนะคะแยกแยกจากสัตว์ป่วยแล้วบริการรวดเร็ว
ใช่ ครับ ครับ
อืม
อันนี้แน่นอนเพราะว่าเราดูแลเรื่องของการตรวจสุขภาพอย่างเดียวฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเข้าคิวรอนานนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราตั้งอาคารเนี่ยอยู่ที่ติดกับโรงพยาบาลในส่วนของคณะก็จะมีทั้งคุณหมอที่เป็น clinician แล้วก็มีทั้งอาจารย์ที่มาให้บริการด้วยนะครับก็จะค่อนข้างจะเรามีความรวดเร็วในการให้บริการนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เราก็พยายามบริหารจัดการให้ให้ให้เป็นคล้ายๆกับ one stop service นะครับ
อืม
ครับแล้วก็ช่วยลดโอกาส
ค่ะ ฉีดวัคอ่าลดโอกาส
การติดต่อ ครับผมโรคแล้วก็ฉีดวัคซีนตรวจสุขภาพโฟกัสที่สุนัขและแมวหมากับแมวเป็นหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ อย่างตรวจสุขภาพเนี่ยน้องหมาและแมวเนี่ยมคล้ายคนไหมคะ
ครับ ก็เรา
เป็นช่วงอายุไหมหรือว่าเขาตรวจสุขภาพนี่เขาตรวจยังไงบ้างคุณหมอ
จริงๆก็จะเป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับว่าโอเคมันไม่มีความเจ็บป่วยหรืออะไรทำนองนี้เนาะเพราะว่าจริงๆการตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยต้องกระทำก่อนที่จะฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงการตรวจเอ่อเขาเรียกว่าตรวจเลือดซึ่งปกติการตรวจสุขภาพเราจะใช้วิธีการตรวจเลือดเป็นเป็นเป็นหลักค่อนข้างจะบ่อยเพราะว่าในน้องหมาน้องแมวบางทีมันมันสื่อสารยากเนาะบางทีมันก็จะมีโรคที่มันซ่อนอยู่อะไรเงี้ยยิ่งโดยเฉพาะประเทศไทยหรือว่าเรามีเป็นภูมิภาคที่มีเห็บหมัดค่อนข้างจะเยอะแล้วฉะนั้นมันก็จะมีโรคที่เป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดเลยเนี่ยครับซึ่งมันเป็นโรคที่แฝงอยู่ในสุนัขและแมวเยอะก็เราต้องอาศัยการตรวจเลือดเป็นตัวตัวช่วยคัดกรองเราครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
ครับ ครับ
One Stop Service จริงๆเหมือนที่คุณหมอได้บอกไป
ครับ
แล้วเห็นว่ามีเรื่องของการฝังไมโครชิปด้วย
ไมโครชิป ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้การฝังไมโครชิปก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะในแง่ของการที่สุนัขหายหรือว่าการใช้
ค่ะ
record เพราะว่ามีบ่อยครับที่สุนัขอย่างเช่นสุนัขและแมวจะต้องเดินทางไปต่างประเทศพวกนี้ก็ต้องมีการฝังไมโครชิปมีการทำ record ซึ่งในส่วนนี้เราก็มีให้บริการไม่ว่าจะเป็นการตรวจตรวจภูมิคุ้มกันของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นเงื่อนไขค่อนข้างจะสำคัญในการพาหมาออกนอกประเทศหรือแมวออกนอกประเทศแล้วก็รวมถึงการต้องมีไมโครชิปการออกใบ
อืม ค่ะ
certificate รับรองสุขภาพซึ่งตอนนี้เราก็จะดูแลหมดเลยครับผม
ค่ะ อ๋อ นะคะ ฝังไมโครชิปด้วยเขาฝังกันบริเวณไหนคะคุณหมอ
ครับ หนังคอครับหนังคอจึ๊กเข้าไปนิดนึง
จุดเดียว จุดเดียว
อ่าส่วนใหญ่ก็จะมีตำแหน่งตรงด้านบนตรงตรง
น้องน้องเจ็บไหมคะ
เอ่อเหมือนฉีดยาครับก็เหมือนเราฉีดยาเข็มใหญ่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่รู้เนาะ อ๋อแล้วก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวไปเลย
ใช่ครับมันจะอยู่ใต้ผิวหนังไปเลย
แล้วมีระยะเวลาไหมคะ จะต้องถอดออกไหมหรืออ๋ออยู่ยาวๆ
เอาไม่ต้องไม่ต้องไมโครชิปนี่อยู่ยาวเลยใช่ครับ
อยู่ยาวๆได้เลยแล้วการที่ฝังไมโครชิปไปแล้ว
ใช่ใช่
เราตามจากอะไรคะหมายถึงในมือถือ
อ่ามันปกติแล้วไม่ครับการฝังไมโครชิปไม่ใช่มันจะเป็นมันจะมีเครื่องอ่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นเหมือน
อ๋อ หมายถึงเราก็ต้องมีเครื่องนั้นไว้กับเราอย่างนี้เหรอคะ
อ่าเจ้าของไม่ต้องมีครับมันใช้สำหรับอย่างทางเราหรือว่าทางเวลาพาหมาหรืออะไรไปต่างประเทศเขาก็จะมีการสแกนดูว่าโอเคไมโครชิปของหมาตัวนี้เนี่ยตรงกับ
อ๋อ
certificate ที่มีไหมวัคซีนที่มีไหมหรืออย่างกรณีอย่างสมมติดูแลเรื่องของสุนัขและแมวจรจัดที่เราดูแลอยู่มันก็จะมีโครงการที่คณะช่วยดูแลอะไรเงี้ยเราก็จะมีการฝังไมโครชิปกับหมาแมวจรจัด
อืม ค่ะ อืม
แล้วเวลาเราต้องการจะระบุว่าเอ๊ะหมาแมวตัวนี้มันจรจัดนะแต่มันอยู่โซนอย่างเช่นในมหาลัยเชียงใหม่ซึ่งเรามีโครงการเนาะ
ค่ะค่ะ
เราก็จะรู้ว่าโอเคหมาตัวนี้เป็นหมาที่ถูก record หรือบันทึกไว้ว่าเป็นหมาจรจัดนะแต่เป็นหมาจรจัดที่อยู่ในมหาลัยเชียงใหม่เราก็อาศัยไมโครชิปนี่แหละครับเป็นตัวดู
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ดูได้
ดูได้
นะคะ อุ้ยดีเลย
ครับ
ถึงจะเป็นจรจัดแต่ก็คือมีข้อมูล
ใช่ครับอันนั้นก็เป็นหนึ่งในโครงการที่มหาลัยเชียงใหม่กับคณะสัตวแพทย์กำลังช่วยกันทำอยู่เรื่องของการดูแลหมาจรจัดแบบเขาเรียกว่าอยากมีส่วนร่วมก็คือให้ชุมชนด้วยกับช่วยในการดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อืมนะคะแต่จริงๆแล้วดีเวลาที่มีข้อมูลเราจะได้รู้ว่า
ใช่ครับใช่
เป็นของใครยังไงดูแลโดยใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งคือมันก็หายอะเนาะนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะ
ครับ ครับใช่
เจ้าของนี่ยิ่งกว่าใครที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวเนี่ยคือแบบโอ้โหสุดๆนะคะ
<laughs> ใช่ ย่อมรู้ดี ใช่
ยอมยอมตัวเองไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
ใช่
<laughs> น้องหมาน้องแมวของเรานี่คือต้องต้องเต็มที่
ใช่
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการของเรา
ครับ
และทราบว่าที่นี่เองเนี่ยความพิเศษต้องบอกว่าน่าจะเป็นแบบจุดเด่นได้เลยนะคะคุณผู้ชมมีการแยกโซน
ครับ
อย่างชัดเจนอย่างที่บอกว่าเรารับน้องหมาน้องแมวแค่นี้เลย
ใช่ใช่ ฮะ
และพอไปที่นี่เราก็แยกโซนอีกเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือเนื่องจากว่าจริงๆหมาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะหมาเนี่ยชอบอยู่แล้วถ้าเห็นแมวเนี่ยเพราะมันเป็นเครื่องเล่นนะแต่แมวเนี่ยมันไม่ค่อยชอบเวลาเห็นหมา
<laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าพูดถึงลักษณะจริงๆแล้วเขาถูกกันไหมคะ
ผมว่าไม่ถูกนะอ่ามันก็ไม่ค่อยชอบอะนะแต่ว่าทีนี้มันก็มันก็จะเกิดความเครียดเนาะในกรณีที่อย่างสมมติว่าเราพาน้องหมาน้องแมวไปแล้วคนนี้นั่งเอาหมาพอคนถัดไปนั่งแมวนั่งหมาก็ไม่ค่อยมีความสุขเพราะหมาก็ยังคงอยากจะเล่นกับแมวแต่เล่นอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่ถูกเนาะ ค่ะ อืม
ไอ้แมวก็คงรู้สึกเครียดที่แบบเฮ้หมานั่งข้างๆก็ไม่ค่อยไว้ใจทีนี้
<laughs> ค่ะเกรงเกรงกลัว ขู่ขู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเราก็ concern ถึงเราก็คำนึงถึงจุดนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยในในสถานที่นี้เราก็มีการแบ่งห้องเลย
อื
พอจุดที่เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บหลังจากลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยปุ๊บห้องใครห้องมันครับไปนั่งรอ
ม ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นหมาก็จะไปนั่งรออยู่อย่างในภาพเนี่ยจะเป็นห้องห้องน้องแมว
เออ
มันสังเกตง่ายครับเราจะมีของเล่นให้น้องแมวด้วย
อ๋อ
คือถ้าไม่อยู่ในกรงเลยก็ปล่อยมาเดินเล่นได้อย่างนี้ก็จะเป็นน้องหมาที่เราจะมี
ค่ะ
step ให้หมาเดินขึ้นสำหรับ
เรารู้ใจเขาเลยเนาะ
ใช่ใช่เราดีไซน์จากจากพฤติกรรมด้วยนะครับก็ก็ใส่ใจในรายละเอียดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ค่ะนะคะคือแยกแยกส่วนชัดเจนเขาจะได้สบายใจ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ใจเขานะเขาเขาเขาเครียดเหมือนกัน
<coughs> ใช่ ใช่ใช่
นะคะทำตัวเล็กๆนิ่งๆไม่กล้าไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
นะคะเพราะว่าเจอแบบสุนัขตัวใหญ่ตัวโตอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อาจจะแบบสู้ไม่ได้แต่พอตรงนี้คือชัดเจนแต่จุดลงทะเบียนคือจุดเดียวก่อน
ใช่ ใช่ ใช่จุดที่ลงทะเบียนจุดเดียวพอลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บก็เข้าห้องได้เลยมันแป๊บเดียวครับผม
ค่ะ อ่า แยกเลยตรงนี้เลยเนี่ยนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ครับ พอเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อแยกซ้าย
ครับ ไม่สับสนแน่นอน <laughs> เห็นชัดเจนเลยครับผม
เห็นชัดเจน เห็นชัดเจนอ้าวแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวอ่ะดูแลตัวเองนะควบคุม
อันนี้อาจจะอ่าอันนี้อันนี้ลำบากหน่อย <laughs> ถ้าเอาทั้งหมาทั้งแมวไปอาจต้องฝากใครสักคนนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
นะคะนี่ก็ถือว่าเราก็แบ่งอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
น่าจะเป็นที่แรกๆไหมคะที่มีการแบ่งโซนแบบนี้
เอ่อถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็สถานบริการหลายๆที่ตอนนี้ที่ที่มีการยกระดับเนี่ยครับเขาก็จะพยายามแยกเพราะว่าเราก็เข้าใจถึงจิตใจของของหมาของแมวดีกว่าหมานี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ของแมวว่าเขาคงไม่ค่อยอยากมานั่งรวมกับหมานะครับแต่ว่าแน่นอนว่าบางทีด้วยข้อจำกัดของสถานที่อะไรเงี้ยพอมีการแบ่งก็อาจจะทำให้สเปซหรืออะไรมันเล็กลงนะครับก็แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีข้อจำกัดแล้วเราดีไซน์ตั้งแต่ตอนแรกเราก็จะมีการแบ่งอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม นะ
รวมถึงอย่างที่ใหม่ที่ของเราจะเปิดในปลายปีต้นปีหน้าเนี่ยอันนี้ของเราก็มีการแบ่งคือเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
ขนาดใหญ่เนาะแต่ว่าก็จะมีการแบ่งโซนหมากับโซนแมวเลยตั้งแต่แรกเข้าไปนะครับ
ค่ะนะคะเราก็เน้นในเรื่องของการแบ่งแบบชัดเจนดีกว่าเป็นเรื่องของการดูแลการให้บริการที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นคุณหมอคะแล้วเราอย่างอย่างณตอนนี้เรามีโรงพยาบาลสัตว์อยู่แล้ว
ใช่ ครับ ครับ ครับ
และเราพอเปิดศูนย์แห่งนี้ขึ้นมามันมีความซ้ำซ้อนซับซ้อนกันหรือว่ามันมันต่างกันยังไงคะหลายคนบอกว่าจะจะไปที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ คือ <laughs> คือจริงๆแล้วมันมันถ้าโดย concept แล้วมันก็มีความแตกต่างกันชัดเจนเนาะแต่ว่าเมื่อก่อนเราไปรวมกันแค่นั้นเองก็คือตอนนี้เรามีในคณะเราที่ที่ดูแลก็จะมีโรงพยาบาลสัตว์เล็กซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักอยู่ก็คืออยู่ข้างปั๊มน้ำมันปตทที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ข้างแม่เหียนเอ้ยข้าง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 มชนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือโรงพยาบาลสัตว์เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีโซนที่เป็นห้องวัคซีนโดยเฉพาะอยู่ตรงนั้นเหมือนกันแต่ว่า
อืม มช อ๋อ
แน่นอนครับพอน้องหมาเข้าไปนั่งรอมันก็ต้องนั่งรอกับหมากับแมวป่วยที่อยู่ข้างหน้านะนะเราก็เลยแยกแล้วก็ยกตรงนี้ออกมาเพื่อมาเปิดเป็นศูนย์วัคซีนโดยเฉพาะอย่างเดียว
ค่ะ อื ม
ฉะนั้นความแตกต่างก็คือถ้าถ้าเจ้าของเนี่ยรู้แล้วว่าโอเคเราต้องการไปฉีดวัคซีนผมก็แนะนำว่าไปที่แม่เหียะเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าต้องการรักษาดูแลรักษาก็ไปที่โรงพยาบาลสัตว์
ค่ะเอาง่ายๆคือที่ศูนย์แม่เหียที่ศูนย์เวลเนสตรงนี้ไม่
ครับผม รับป่วย
รักษา
ไม่รักษาใช่ครับไม่รักษา
ไม่รับ
ไม่รักษา
น้องหมาน้องแมวป่วย
ครับก็ถ้าถ้ารักษาเข้ามาเราก็จะบอกว่าเชิญครับเราเรามีที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กก็ขอขยับไปตรงเพราะว่าตรงนี้เราไม่มี facility เราไม่มี
อ๋อ <laughs> ส่งต่อ
facility ในการรักษาเลย
อ๋อ
นะครับเราเป็น preventive ป้องกันอย่างเดียวจริงๆครับผม
ค่ะคือเรามาดูแล
เราแยกกันให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มเราไม่ได้รักษา
ใช่
นะคะนี่คือความต่างกันชัดเจนนะเพราะบางคนบอกว่าอุ๊ยอยู่ใกล้ๆบ้าน
ครับ อ่า
นะเจ็บป่วยเล็กเนี่ยพาเข้าตรงนี้ไม่ได้เราก็ต้องบอกตรง
ได้เราเราก็ต้องอธิบายว่าโอเคเราเราไม่ได้มีเรื่องของหมอที่รักษาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องให้ไปที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กเรา
ๆค่ะและอย่างที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กก็ยังมีให้บริการฉีดวัคซีนอยู่ตรงนั้นไหมคะ
ครับ อ่าก็จะมีอยู่บ้างแต่ก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราเรารีมูฟไปหมดเลยเนี่ยบางครั้งก็เข้าใจว่าผู้ผู้มารับบริการบางทีเขามาตรวจสุขภาพแล้วเอาฉีดวัคซีนด้วยเลยอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราก็จะแบบ วกมาตรงนี้แล้ว อืม ทีเดียวไปเลย
ก็ก็ยังจำเป็นอยู่แต่ว่าแน่นอนครับถ้าถ้าเราตั้งธงว่าเราจะฉีดวัคซีนผมก็จะแนะนำว่ามาที่นี่เลยดีกว่าเพราะว่ามันจะเร็วกว่ากันเยอะเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะหลายๆคนบอกว่าตั้งธงไว้แล้วค่ะว่าจะฉีดวัคซีนทราบว่าณตอนนี้เหมือนช่วง
ครับ
Grand Opening <laughs> มีมีโปรโมชั่นนะคะให้กับคุณผู้ชมให้ดูด้วยเห็นบอกว่าตอนนี้เราก็ให้บริการฉีดวัคซีนฟรี
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับผม ครับ ใช่ครับ
รายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ครับผมก็คือจริงๆมันก็เป็นความร่วมเป็นโครงการเขาเรียกโครงการให้บริการวิชาการของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาลัยเชียงใหม่เราก็เลยเอาโครงการบริการวิชาการของเราเนี่ยไปให้ทางหน่วย
ค่ะ
Pet Wellness เนี่ยช่วยดูแลก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม
ฟรีนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับที่เรามีเปิดให้ให้บริการอยู่นะครับก็เป็นความร่วมก็คือเป็นโครงการของคณะเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะนะคะตั้งแต่ที่มีการอ๋ออันนี้เนาะ
ครับผม ก็ ใช่ครับผมก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามอ่าก็แนะนำว่าควรจะลงทะเบียนเพราะว่ามันมันจะได้รู้คิวแต่ว่าตอนนี้ถ้าวันนี้ออกรายการก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับอาจจะไม่ทันได้ลงทะเบียนก็ไปเลยก็ได้ครับ
เราต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะ เอ้าเหลือวันเดียวแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวลางานก่อนค่ะพรุ่งนี้
ก็จริงๆแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปได้ครับผมไปได้เลย
อ๋อ
ครับผม
บอกว่ามาจากรายการขอขอช้าไปอีกสักวันหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นภาพ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศที่
ที่บริการอยู่ภายในครับผม
มี อ๋อ พามาฉีดวัคซีนกันบ้างแล้วเหมือนกัน
มาแล้วครับผมตอนนี้ก็มาแล้ว
อ๋อแบบนี้เลย
ครับ
นะคะ ดูแลใกล้ชิดนะคะ เขาร้องไหมคะ เหมือนเราฉีดวัคซีนเหมือนเด็กๆฉีดไหมคะ
ก็ไม่ร้องนะ
แสดงว่าบริการดีมือเบา
<laughs> ทำให้มันงงๆแล้วก็ฉีดแต่มันก็
เอาแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> อ่าประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ และอย่างสุนัขเองแมวเองเนี่ยมันแตกต่างไหมคะหมอในเรื่องของการฉีดวัคซีน เขามีวัคซีนที่มันต่างต่างชนิดกัน
มา อ่ามีครับโปรแกรมอ่าวัคซีนก็จะมีวัคซีนที่จะเหมือนกันก็คือพิษสุนัขบ้าเพราะว่าอย่างที่เรารู้ก็ว่าพิษสุนัขบ้า
อ๋อแมวก็ฉีดพิษสุนัขบ้า
ฉีดฉีดครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ก็ฉีดอย่างไม่ว่ากระต่ายอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำให้ฉีดพิษสุนัขบ้าเนาะแต่ว่าอย่างสุนัขกับแมวเนี่ยที่จะฉีดวัคซีนเหมือนกันก็คือเป็นพิษสุนัขบ้าที่จะเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ในส่วนของโรคอื่นๆเนี่ยก็จะมีแต่ละแต่ละสปีแต่คือหมาก็จะมีโปรแกรมหนึ่งแมวก็จะมีโปรแกรมหนึ่งซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับโรคติดต่อก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะนะคะ ณ ตอนนี้ลงทะเบียนได้ แต่คุณหมอบอกว่าถึง
ได้ครับ
สามสิบเอ็ด นี้หรืออ่ะสักวันที่หนึ่งเนี่ยฟรี แต่คุณหมอบอกว่าพอหลังจากจบตรงนี้ไปก็ไปฉีดได้นะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็เสียค่าบริการนิดหน่อย
<chuckles> ใช่ครับแต่ว่าเร็วแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็บริการดี <chuckles>
<laughs> นะคะ อ่า คือ คนที่เป็นเจ้าของเขาจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าต้องฉีดอะไรบ้าง
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าคนที่เลี้ยงหมาเป็นมามาอยู่แล้วเนี่ยจะมีโปรแกรมอยู่แล้วแต่ว่าต่อให้ถ้าสมมุติเป็นมือใหม่นะครับแล้วเพิ่งมีน้องหมาน้องแมวมาแล้วเอ๊ะจะฉีดหรือยังไงสามารถพาเข้าไปแล้วปรึกษาได้
อืม อืม
ที่หน่วยงานก็จะมีคุณหมอเนี่ยเขาก็จะคอยอธิเขาจะอธิบายถึงโปรแกรมการวัคซีนว่าเอ๊ะในรอบปีแรกเนี่ยต้องฉีดยังไงปีที่สองฉีดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีคุณหมออธิบายแล้วก็มีข้อมูลให้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างครั้งนี้เองถ้าคุณผู้ชมพาไปอุ้มไปสักหนึ่งตัว เขาอาจจะมีประวัติของเขาอยู่แล้วเนาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนอะไรบ้าง
มีครับผมใช่ ใช่
แต่ถ้าเขาไม่ได้ฉีดแบบหลายๆตัวเราก็
ครับ เดี๋ยวคุณหมอก็จะเดี๋ยวคุณหมอก็จะอธิบายแล้วก็จะให้ให้ก็คือจะอธิบายเจ้าของว่ามีโปรแกรมมีวัคซีนไหนที่ควรจะต้องฉีดอะไรเงี้ยครับผมอ่ามันก็จะ
ฉีดให้ไหมคะ หรือ อ๋อ ต้องฉีดบ้างแต่ณตอนนี้ที่ฟรีที่เราที่เราจะเน้นก็คือเป็นพิษสุนัขบ้า
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วถามว่าณตอนนี้เองเนี่ย สุนัขที่เป็นพิษสุนัขบ้า เยอะไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับแต่ปีนี้ก็ยังไม่ได้ยินนะครับ <laughs>
นี่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้พอฉีดวัคซีนกันไปอีกเนาะ
ครับผมครับต้องฉีดแหละเพราะว่าพิษสุนัขบ้าผมว่าสำคัญเนาะมันเป็นโรคสัตว์สู่คนที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นะคะ แล้วก็จะช่วย ค่ะนะคะ มีการวางแผนในอนาคตต่อจากนี้ไหมคะ ต-ตอนนี้เองก็ถือว่าเราเราเพิ่งเริ่มต้นเนาะในเรื่องของการเปิดให้บริการ
ใช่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 
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ คือจริงๆเราเรานอกเหนือจากที่ตอนนี้คือหมายถึงว่าเอ่อเอ่อเป้าหมายของคณะเองเนี่ยครับนอกเหนือจากการที่เรามีเปิดศูนย์ wellness แห่งนี้แล้วเพื่อที่ดูแลสุขภาพแล้วจริงๆแล้วตัวของเราเองเนี่ยก็มีโครงการที่จะไปออกให้บริการนอกสถานที่ด้วยเพราะว่าเรื่องของการป้องกันสุขภาพเนี่ยไอ้ต้องป้องกันโรคเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่ามหาลัยเชียงใหม่เรามีนโยบายหรือส่งเสริมเรื่องของการดูแลป้องกันโรคทีนี้เนี่ยบางครั้งเราก็เข้าใจดีว่า
อืม ค่ะ
บางช่วงเวลาหรือบางจังหวะหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกในการออกมาซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มหาลัยเชียงคณะสัตวแพทย์เราก็มีการออกหน่วย
ค่ะ
ให้บริการตามสถานที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็เราก็จะมีโปรแกรมในการที่จะออกไปให้บริการในที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
หรือแม้แต่ว่าถ้ามีหน่วยงานราชการหรือหน่วยงาน อะไรที่คิดว่าเอ๊ะทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สามารถช่วยเหลือดูแลได้ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางคณะก็ก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยการดูแลแล้วก็ป้องกันแล้วก็
ค่ะ อืม
โรคของสัตว์นะครับทั้งทั้งสุนัขแมวจรจัดและสุนัขแมวที่มีเจ้าของ
ค่ะ เออ
ครับ
มาถามได้สอบถามได้ทำหมันไหมคะที่นี่
ได้ครับผม ที่นี่ไม่ทำครับทำทำหมันต้องไปโรงพยาบาลสัตว์เล็ก
<laughs> อย่าไปนะ
<laughs>
<laughs> อุ้มไปตั้งใจแล้วเข้าใจเข้าใจคุณผู้ชม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวลาเรามีความตั้งใจเนี่ยนะคะ
แต่ ครับ
เราไปถึงแล้ว
ขอขอไหนๆก็ทำหมันแล้วขออนุญาตไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยเลยได้ไหมครับ
เออได้ค่ะได้ค่ะ
จริงๆที่คณะตอนนี้เรามีโครงการทำหมันให้ฟรีนะครับ
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าคือตอนนี้ต้องเรียนจริงๆว่ามันเป็นมันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นของเรื่องของการเรียนการสอน
ค่ะ
ฉะนั้นสุนัขและแมวเนี่ยจะจะถูกทำหมันโดยนักศึกษาสัตวแพทย์นี่ผมต้องเรียนตรงๆแต่ว่า
เราเราต้องรับรู้ตรงนี้ก่อนเราต้องเข้าใจตรงกันก่อน
ใช่ครับ อ่า เต็มฟรีทุกอย่างนะครับแต่แต่ว่าเป็นเป็นอยู่ในกระบวนวิชาเขาเรียกการเรียนการสอนวิชาศัลยกรรมแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมีอาจารย์อยู่เป็น
ค่ะ
สิบยี่สิบ คนคือพูกันเข้าไปอยู่ในห้องนั้น
อื
ฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาทำแต่ว่า
ม
under อาจารย์นะครับมีความปลอดภัย
อืม
เอ่อเราเราพูดไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรารู้กันอยู่ว่าไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางการแพทย์เนาะแต่ว่าตีว่าความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
standard ไม่แตกต่างอะไรกับการทำในโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
แม้ว่าเป็นการเรียนการสอนกระบวนการดมยาสลบหรือการผ่าตัดใช้มาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลหมด
อืม
ก็จริงๆอยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ว่า
ค่ะ
ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีน้องหมาน้องแมวจรจัดที่แบบยังไม่ได้ทำหมันอะไรเงี้ยติดต่อได้
ค่ะ อ่า
ก็เดี๋ยวลองเข้าไปที่หน้า Facebook ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราตอนนี้เรามีประชาสัมพันธ์อยู่
ค่ะ อืม
เออถ้าผมจำไม่ผิดเรารับอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวครับผม
อ๋อ ที่จะมาเป็นเหมือนแบบให้ให้ได้ทำหมันกัน
ครับ ให้ได้ทำหมันฟรีซะเลย
คือคือนอกจากเราจะเข้าใจตรงกันแล้วว่าเป็นน้องๆนักศึกษา
ใช่ครับ
มาทำแต่ทั้งหมดดูแลโดยอาจารย์อยู่แล้ว
ทำแต่ อยู่ภายใต้กระบวนวิชาและดูแลโดยอาจารย์
ไม่ได้ปล่อย
ไม่ปล่อยเลยครับ
เออไม่ใช่ว่าอ่ะวิชาอ่ะเธอทำ
อ๋อไม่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 เลยครับโอ้โห
ไม่ไม่แบบนั้นนะคะ เราดูแล
อาจารย์เยอะมากครับในชั่วโมงศัลยกรรมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นสุนัขและแมวทั้งที่มีเจ้าของโอเคและไม่มีเจ้าของแต่ที่สำคัญคือเราต้องดูแลคือใช้มาตรฐานเดียวกันแล้วก็มันเป็นการเรียนการสอนที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ อืม
strict
อ่า
อาจารย์ก็ไม่ไม่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะนะคะอาจารย์ดูแลอยู่แล้ว
ครับผมก็ติดต่อได้แล้วก็เรามีการตรวจสุขภาพอะไรให้ก่อนด้วยนะครับก็ลองดูที่ครับผม
นะคะ อืม นะคะว่าพร้อมไหม นะคะที่จะถามมาน่าสนใจคุณผู้ชมตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ดูรายละเอียดแล้วก็สอบถามเข้าไปได้อย่างที่ศูนย์เวลเนสเองเนี่ยถ้าคุณผู้ชมบอกว่าขอไปปรึกษาก่อนได้ไหมขอไปถามก่อนได้ไหม
ครับ ได้ครับ ได้ครับโทรไปได้
ไม่กล้า
โทรไปก็ได้ครับนะครับมีมีเบอร์น่าจะมีเบอร์ติดต่อนะครับนะครับ
ศูนย์ห้าสามนี่นะคะ
ครับผมเก้าสี่แปดศูนย์สี่สามเนี่ยครับก็คือเราพอดีเราเปิดให้เวลาทำการเออโทษทีเราเปิดให้บริการเนี่ยก็ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งแค่นั้นตอนเย็นเราไม่ได้เปิดนะครับอ่าเพราะว่าแม่เหี่ยมันมืดๆเนาะ
ค่ะ อืม อ๋อทุกวันนะ ค่ะ มันเปลี่ยวๆแล้วอาจารย์
เรา อ่ามันเปลี่ยวๆอย่าเข้าไปเลย
อาจารย์ก็เปิดสิคะตรงนั้นจะได้สว่าง
<laughs> ก็เราจะเปิดถึงสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็วันหยุดวันหยุดก็เปิดครับผม
ค่ะ อ๋อคือเราเปิดตลอด
แต่ว่าปีใหม่กับสงกรานต์ไม่เปิดนะครับ
เออนะคะสอบถามไปก่อนได้
ครับผมนะฮะก็ ได้ครับไปปรึกษาได้ไม่มีอะไรทำเดินเข้าไปไม่รู้จะทำอะไรขับรถไปแวะเข้าไปนั่งคุยกับหมอก็ได้นะครับ
ถามไปในเพจก็ได้ อืม พาน้องหมาน้องไปเล่นอะไรในห้องนั้นก็ได้เหรอคะอุ้ยใจดีจังเลยเต็มเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวอะ
ได้ครับได้ครับด้วยความยินดีครับ เต็มเลยครับ <laughs> มาไม่กลัวครับ
ค่ะ <laughs> คุณหมอมีอะไรทิ้งท้าย อยากประชาสัมพันธ์อยากพูดคุยกับคุณผู้ชมเชิญได้เลยค่ะ
ครับผมก็จริงๆก็ในส่วนของคณะสัตวแพทย์นะครับก็เนื่องจากว่าเราเป็นสถาบันการเรียนการสอนเรื่องของทางด้านวิชาชีพสัตวแพทย์นะครับก็ถ้าประชาชนทั่วไปหรือหน่วยงานใดคิดว่าเราสามารถให้ความช่วยเหลือด้านใดได้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้โดยตรงนะครับไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook หรือว่าโทรเข้าไปที่คณะสัตวแพทย์นะครับเรา ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับผม
ค่ะนะคะ ฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับศูนย์สุขภาพสัตว์เลี้ยง
ครับ
Pet Wellness Center CMU
ครับ
ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณผู้ชมเข้าไปได้เลย ถือว่าเป็นเหมือนบ้านอีกหลังนึงก็แล้วกันนะคะ
ใช่
ที่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยให้คำปรึกษาเป็นญาติเป็นครอบครัวอบอุ่นแน่นอนน้องๆก็สบายใจนะคะทั้งน้องหมาน้องแมวเนาะเราแยกโซนทุกอย่างกันอย่างเต็มที่วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีประเด็นอื่นๆเดี๋ยวจะได้
ด้วยความยินดีครับ
มาพูดคุยกันอีกค่ะ คุณผู้ชมคะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะ NBT นะรวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ